หนึ่งในสิ่งที่ทำให้เราบ้าคลั่งมากขึ้นคือการคิดไปเอง คุณมีความสงสัยได้ไม่มีปัญหา แต่คุณอย่าปล่อยให้ความสงสัยเป็นเพียงแค่ความอยากที่เกิดขึ้นวูบหนึ่งแล้วก็หายไป เมื่อไหร่ที่คนเราสนใจอะไรจริงๆเนี่ยเขาจะจดจ่ออยู่กับสิ่งนั้นกัดไม่ปล่อย แล้วมันก็จะทำให้ความรู้ตรงนั้นแตกแขนงแตกออกไปเรื่อยๆออกไปเรื่อยๆพอเราเป็นนักศึกษาเราจะพบว่าเราแทบไม่รู้อะไรเลย รู้อะไรก็ตามต้องแยกให้ออกว่าความรู้มีสามประเภท รู้จากได้อ่านได้ฟัง รู้จากคบคิดพิจารณา รู้จากประสบการณ์ตรง เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเป็นแต่เพียงนักศึกษาแล้วไม่พาตัวเองไปมีประสบการณ์ตรงกับสิ่งที่ตัวเองกำลังศึกษาอยู่ นั่นแสดงว่าคุณแค่รู้ทางสติปัญญาของคุณ มันจึงไม่มีความรู้ที่เป็น knowledge จริงๆ ที่เอามาใช้งานหรือปรับแต่งได้ คนจำนวนเยอะมากปล่อยให้ตัวเองรู้แค่สองฐานนี้ แต่ไม่มีความขยันพอที่จะพาตัวเองไปเจอด้วยประสบการณ์ตรง พี่ศึกษาเรื่องจิตมาตั้งแต่ ยี่สิบสี่ จนถึง ยี่สิบ ยี่สิบเก้า แต่พี่แค่รู้เปลือกของจิต พี่ไม่เคย ฝึกสมาธิฝึกเฝ้าสังเกตตัวเองไม่เคยฝึก จนกระทั่ง ยี่สิบเก้า พี่ได้ฝึกของท่านอาจารย์โกเอนกา สิบ วัน พี่แบบ โอ้โห ไอความรู้ที่เราเคยรู้มาทั้งหมดจากการอ่านจากอะไรทั้งหมด พอมันเป็นประสบการณ์ตรงแล้วมันคนละเรื่อง เสี้ยวเดียวจริงๆ เสี้ยวเดียวจริงๆ ซึ่งคนส่วนใหญ่พลาดข้อนี้ ปล่อยให้ตัวเองเชื่อเพียงเพราะได้ยินได้ฟัง แล้วก็คิดวิเคราะห์ไปตาม perception หรือความจำได้หมายรู้ของตัวเอง ก็คือคิดวิเคราะห์ด้วยแว่นสีของตัวเอง พอเราเป็นนักศึกษาเราจะพบว่าเราแทบไม่รู้อะไรเลย แต่เมื่อไหร่ที่เราบอกว่าตัวเองเรารู้แล้วนั่นเรากำลังโง่ <laughs> เรื่องจริง อันนี้เรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับตัวพี่เองเลย พี่จะไม่ พี่จะไม่สรุปว่าอะไรพี่รู้แล้ว แต่พี่จะตั้งคำถามว่าอะไรเป็นความรู้ที่ตรงประเด็นที่สุดที่ทำให้การงานนี้เนี่ย เป็นไปในแบบที่เราคาดหวัง ความรู้ที่ตรงประเด็น อะไรเป็นวิธีการฝึกที่ตรงประเด็นที่สุดที่ทำให้เราก้าวหน้าขึ้น ตรงประเด็น เพราะเมื่อไหร่ที่คนเราสนใจอะไรจริงๆเนี่ยเขาจะจดจ่ออยู่กับสิ่งนั้นกัดไม่ปล่อย แล้วมันก็จะทำให้ความรู้ตรงนั้นแตกแขนงแตกออกไปเรื่อยๆออกไปเรื่อยๆไม่ต่างอะไรกับการเดินทาง เมื่อไหร่ที่น้องขับรถเยอะ น้องก็จะรู้เส้นทางเยอะขึ้น น้องจะรู้ว่าอุ๊ยตรงนี้ติดเดี๋ยวเลี้ยวทางนี้ โอ๊ยตรงนี้ติดเดี๋ยวเลี้ยวทางนี้ โอ๊ยตรงนี้ติด เปลี่ยนเส้นทาง แต่ถ้าน้องเดินอยู่เส้นทางเดียว เดิมๆ เดิมๆ ไม่คิดจะเรียนรู้เส้นทางอื่นเลย พอเกิดปัญหาขึ้น น้องก็เป็นหนูติดจั่นวนอยู่ใน process เดิมๆ เพราะอะไร เพราะไม่เรียนรู้อะไรเพิ่มเติม แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น ก็เริ่มจะเป็นผู้ที่โทษผู้อื่น เริ่มจะเป็นนักอ้าง อ้างนู่น อ้างนี่ โทษนั่น โทษนี่ แต่จริงๆแล้วลืมมองปัจจัยของตัวเองว่า อ๋อ สาเหตุที่เป็นแบบนั้น เพราะว่าฉันเนี้ยแหละที่ไม่ลงทุนเวลากับการศึกษาเอง ไม่ฝึกตัวเอง ปิดกั้นเรื่องการได้รับความรู้ คนทั่วไปชอบที่จะได้คำตอบทั้งๆที่ไม่คิดจะลงทุนทำอะไร เมื่อไม่ลงทุนทำอะไรก็ไม่เข้าใจอะไรทั้งสิ้น อันนี้เป็นอะไรที่พี่บอกหลายคนมากว่าคุณมีความสงสัยได้ไม่มีปัญหา แต่คุณอย่าปล่อยให้ความสงสัยเป็นเพียงแค่ความอยากที่เกิดขึ้นวูบหนึ่งแล้วก็หายไป มีคนเยอะมาก อ้างว่าอุ้ยก็ไม่มีความรู้อ่ะอ่ะเดี๋ยวนะ แล้วถ้าผมเอาความรู้มาให้คุณวางไว้อยู่ตรงหน้า คุณศึกษาไหม ไม่ศึกษา ทำไม ขี้เกียจ อยากทำอย่างอื่นมากกว่า ติดเพลิน make sense make sense เพราะฉะนั้นเราต้องลงทุนศึกษา แล้วอย่าเชื่อทุกอย่างเพียงเพราะว่าเขาเล่ามาเขาบอกมา อันนี้สำคัญมาก แต่ก็อีกแหละ จำนวนคนที่เป็นนักเชื่อมันมีเยอะมาก แล้วก็ใส่แว่นสีมีเยอะมาก เพราะฉะนั้นเราต้องมีเขาเป็นแรงบันดาลใจว่าอย่ามีชีวิตแบบเขา เราต้องประเมินว่าคนแบบนี้ลักษณะแบบนี้ทำยังไง อย่าทำแบบเขา ให้เขาเป็นครูสอนเรื่องตรงข้าม นั้นคนยุคนี้ต้องเปิดใจกว้าง ต้องเปิดใจกว้างมาก อย่าปล่อยให้ตัวเองอยู่ในซอกซอยเดียว แล้วตัดสินเมืองทั้งเมือง